สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับก้าวแล้วก็ The Sims 3 กันแล้วนะครับ เอาเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตอนนี้โนอาก็กำลังนอนอาบแดดข้างบนดาดฟ้านะครับ ไม่ได้ลงคลิปแบบเกินอาทิตย์อีกแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหาเวลาลงอยู่เนาะ เพราะว่าก็มีคนรออยู่บ้าง <laughs> ก็สำหรับใครที่รออยู่ก็ กลับมาลงคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมมาดูกันนะ ก็อยากจะให้ น้องเนี่ยไปดำน้ำที่อื่นดูอะที่ที่เรายังไม่เคยไป เหมือนตรงนี้เราน่าจะยังไม่เคยไปหรือเปล่า ไปยังจุดดำน้ำนะครับ มาถ่ายรูปกันด้วย
Larbenze.
อุ้ย มาด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ โอเค ดำลงไปเลย ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีหางให้น้องนะครับ ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ ไหนตรงนี้เราเคยดำลงมาแล้วยังเนี่ยจำไม่ได้ละอุ้ยมีปืนใหญ่ด้วย ข้างล่างเนี่ยมันจะมืดๆนิดนึงนะครับ เหมือนเราซูมห่าง ซูมแบบไกลๆไม่ได้อะอ๋อ อันนี้มันมีรอยเปิดแล้วอะ ถ้าเราซูมไกลเกินมันก็จะมืดนะครับ นี่อะไรอะ อันนี้น่าจะเคยมาแล้วแน่เลย เพราะว่ามันมีรอยเปิดไปละ อันนี้ไง จริงด้วย เนี่ย บ้านเรือหลังนี้ ที่จมอยู่นะครับ เหมือน part ที่แล้วเลย อุ้ยเรามาจับปลากันนิดนึง วันน้องไม่มีอะไรกิน อุ้ย ไม่ได้ทำการบ้านเลย เพิ่งสังเกต ตรงนี้ก็มีขาเคนด้วยนะ เรามาสำรวจนะครับ อุ้ย อ๋อ มีนางเงือกตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ มีนางเงือก คนอื่นด้วย ชื่ออะไรอ่ะ ซีน่าเหรอ เป็นแบบหางสีฟ้านะครับ สีน้ำเงิน ไหนเราจะเจออะไรหรือเปล่า อยากให้มันทะลุนะครับ อุ้ยตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวน้องโดนเคอร์ฟิวอีกเนี่ย เรามาโผล่จุดหน้าบ้านนะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ทำที่เราโผล่มานะครับ คือทุกที่มีคาเคน เอ้า มีนางเงือกอีกแล้ว คนนี้เป็นดาราด้วยเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ อะไรโลเปส เขาก็ว่ายมาไอ้นี่นะครับ อ๋อ เขามาคุยกับเรา คุยเรื่องหอย มานางเงือกสองคนคุยกัน เธอชอบเก็บหอยไหม ฉันมาที่นี่อ่ะ มาสะสมหอยนะเนี่ย มันมีเปลือกหอยสวยๆเต็มไปหมดเลย ฉันเห็นปลาทองอ่ะ ตอนนี้ฉันอยากจับปลาทอง รอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ทำไมคุยไม่ได้ล่ะ ตอนนี้มืดแล้วนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวน้องน่าจะโดนเคอร์ฟิวอีกแน่เลย อันนี้สาหร่ายปะ มาเก็บสาหร่ายนะ เอาไว้กินนะ เก็บได้อันเดียวเหรอ เก็บทุกอันเลยได้ไหม โดนเคอร์ฟิวนะครับ เอาไปทำการบ้านไป ในสมุดการบ้านอยู่ไหนเนี่ย สมุดการบ้านเก่า แล้วสมุดการบ้านใหม่อยู่ไหน อ่ะมันมีเสียงอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อ เสียงไอ้น้ำพุนี่ คือเสียงมันดังมากเลยอะ คากไปนอนได้แล้วไปมันปิด <laughs> มันเสียงดัง อันนี้อะไรอ่ะ มันมาตกอยู่หน้าบ้าน สะสม อุกกาบาตหรือเปล่า ฝนตกด้วยนะครับ ไหน โนอาจะมาทำอะไร
C. Chell. Babel. Gorcha.
ไล่คาถาใส่ตัวเองนั้นใส่กางเกงอะไรเนี่ย <laughs> มากินข้าวนะครับ ฮอทดอกเต้าหู้ อ้าว
Oh, snark.
น้องยังไล่คาถาไม่เก่งนะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ เสียงก็อาจจะ ดังๆหน่อย น้องมีงานแล้วใช่ไหม เริ่มในอีก4ชั่วโมงนะครับ คักเริ่มในอีก3ชั่วโมง ส้มจี๊ดอีก3วัน เอาอันนี้นะครับ เก็บมาแล้ว ไหนดูซิมันคืออะไร หินอวกาศอ่ะ ก็คือน่าจะเป็นอุกกาบาตนั่นแหละ เอาแย่งกันขึ้นนะ <laughs> คือใครจะขึ้นก่อน เอาน้องวาร์ปไปแล้ว คือทุกคนมีงานที่ต้องไปทำนะครับ ตอนนี้ยกเว้นส้มจี๊ด เราไม่ได้เล่นส้มจี๊ดมานานแล้วนะ ก็คิดว่าจะให้ส้มจี๊ดมาเช็คอิน <laughs> เที่ยวโรงแรมสักหน่อย ไหนๆก็มีโรงแรมสวยๆแล้วนะครับ เช็คอินเป็น1คืนแล้วกันนะ เฮ้ยนี่หรือเปล่า
Shabol Safagata.
คนนี้ก็เป็นนางเงือกนะ
Dognu Jiga Dar
ใช่นางเงือกที่เราเจอเมื่อวานหรือเปล่า
Saka Simagasagi.
คือเมืองนี้นางเงือกเยอะมาก โอเค เช็คอินเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอาหารเป็นบุฟเฟ่เลย หยิบอะไรกินก็ได้ไหนดูซิ
Oh. Ah! Deep!
ผมมีอะไรเนี่ยกุปปี้คาโบนาร่า
Gama
สตูนะครับ แซลมอน ขนมปัง แฮมเบอร์เกอร์ สตู เค้กอบเทพธิดา โห คุกกี้นะครับ พาย
Snoop Wrong.
อยากกินเค้กดูอะ
Abania.
เมื่อกี้หยิบอะไร หยิบพายมากินเหรอ มากินเค้กเทพธิดาดูสิ แล้วเรามานั่งกับใครเนี่ย
Naglubia.
คือ นั่งมองหน้ากัน แล้วทำไมหยิบอันนี้มากินล่ะ ไม่เอา ไม่อยากกินอันนี้ ไปกินเค้ก นี่เค้กมีไฟด้านบนด้วยนะ อ๋อมี quest ขึ้นมา ไม่ทำนะครับ เป็นไง คุณภาพดีมาก อิ่มเลย ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ร้านอะไร สั่งอาหารเครื่องดื่ม อ๋อ ห้องอาหารก็มี2ฝั่งนะครับ เมนูเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย ติ่มซำ ไม่เหมือนกันด้วยนะ มีไข่ลวกส่งเครื่องด้วยนะครับ แพนเค้ก ไหนคือห้องพักของเรา นี่เหรอ ห้องนี้เหรอ นี่คือห้องพักใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นห้องนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้กัน ฝนตกเราจะมานั่งเล่นน้ำ สไลด์มา นี่ <laughs> กระโดดได้ด้วยนะครับ กระโดดให้น้ำกระจาย โอ้โห เวลเต็มเลยนะครับ อีกสักรอบสิ ตรงนี้ก็เป็นสระอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราว่ายได้เหมือนกันหรือเปล่า เป็นสระเล็กๆเนาะ เหมือนเป็นสระเอาไว้นั่งดริงเฉยๆนะ นั่งที่บาร์นะครับ นี่ เราน่าจะสั่งอะไรสักอย่าง สั่งเครื่องดื่มพิเศษ นี่ บาร์เทนเดอร์ อุ้ย <laughs> น่าจะยังไม่ชำนาญนะครับ อาโยนี่ เรียบร้อย อากาศน่าจะสดใสกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้มันฝนตกนะครับ ใครวิ่งเข้าบ้านแล้วไป <laughs> คือบ้านอยู่ข้างๆนี้เอง คิดถึงลูกก็วิ่งกลับไปหาได้นะครับ อุ๊ย มีหนุ่มมาโดดน้ำนะครับ มาสไลเดอร์อีกมา เล่นสไลเดอร์ กลัว กลัว กลัวความสูง <laughs> รอบแรกไม่เห็นจะกลัวเลยเนี่ย ลองมาเล่นกับคนนี้ดิ เล่นอะไรได้บ้าง แข่งกันหายใจ ฮึบ เอาใครจะอยู่นานกว่ากัน นานทั้งคู่เลยนะเนี่ย ไม่มีใครขึ้นมาเลย นี่ทุกคนนานจริง อ๋อผู้ชายแพ้นะครับ โหคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะเก่งจังเลยเอ้า ปิ๊งกันเฉย คือถ้าส้มจี๊ดไม่มี สามีนี่คือจีบแล้วเนี่ย เอามาสาดน้ำใส่กันหน่อย
Wabagun.
เขาจะไปแล้วอ่ะ ใครมาปิ๊งกับลูกชายเรา <laughs> เดี๋ยวเราไปขับถ่ายก่อนนะครับ ใช้ห้องน้ำ ก็มานอนหลับดีกว่า คือฝนจะไม่หยุดตกเลย
Nakishi.
เอ้าเข้าไม่ได้หรอ ห้องเราไม่ใช่ห้องนี้หรอ แล้วห้องเราห้องไหนเนี่ย คือมันก็มีอยู่แค่2ห้องเนี้ย ไม่งั้นก็ห้องนี้ลองเข้ามาดิ เอาหมดเวลาแล้วเหรอ ทุกคนมันน่าจะหมดเวลาแล้ว มาเช็คเอาท์ดีกว่า กลับไปนอนบ้านก็ได้ ไหนเนี่ยทุกคนเป็นไงบ้างเนี่ย ไม่ได้อยู่ดู
Shaka
อันนี้ใครอะเพื่อนเหรอ พาเพื่อนมาบ้านคุณแม่เรา
For example.
มานอนนะครับ ให้น้องไร้คาถาทำความสะอาดนิดนึง
Well,
หนังสือพิมพ์เต็มบ้านละ
Miyatsuga. Jiba. Swabao!
เป็นมิตร
Bakaki Beep!
ขอให้ออกไปปะอย่าด่ากัน
Gaza.
โอเค น้องก็ ใช้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ กินข้าว ก็มานอน โอ้โห คือคุณพ่อแบบ หล่อเกิน อ้าว ทำไมอะอาหารคุณภาพแย่ โอ้โห ไม่รู้ ไปนอน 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 เอาทำไมน้องปีนทางไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น้องปีนทางนอกห้อง <laughs> คือทะลุเข้ามา เหมือนบั๊กนะครับ คือถัดมาจากโซนบ้านทางด้านนี้ก็เป็นโซนแบบ มีความ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> แฟนตาซีนะครับ ต้นไม้ก็จะมีความเหมือนฮาโลวีน เนี่ย บ้านใครอยู่แถวนี้เนี่ย จะมีบ้านร้าง เนี่ย มีสะพานนะครับ ข้ามไปปราสาท ต้นไม้ก็จะเริ่มมีสีสันแบบ ดูแฟนซี อันนี้อะไรอะ ดอกบัวอะ <laughs> เหมือนกระทงเหรอ <laughs> ตรงนี้มีเรือนกระจกด้วย พูดคุยกับลมหายใจของเด็กทารก ค้นหาแฟรี่ ปราสาทก็สว่างไสว แต่ไม่มีใครอยู่นะ ส้มจี๊ดมาทำอาหารต่อ ไม่รู้ใครทำทิ้งไว้เนี่ย ทำวาฟเฟิลนะครับ รางวัลชีวิตเยอะมาก 30,000 แลกอะไรดีเนี่ย อุ้ยมีแผนที่ไปยังเกาะลึกลับด้วยอ่ะ แลกรางวัลสิ นี่เราปลดล็อกเกาะลับเพิ่มนะครับ แต่ว่าเป็นเกาะเล็กๆเนาะ ก็มี โอ้โห เรือนไม้นางฟ้าเหรอ อุ้ย อะไรอะเมื่อกี้ แฟรี่หรือเปล่า อ๋อ หิ่งห้อย <laughs> คือแมปนี้มันมีความแอบ แฟนซีนิดนึงนะครับ คิดว่ามันก็น่าเล่นดีอะ กล่องจดหมาย ตู้จดหมายด้วยนะครับ เป็นที่เล็กๆนะ แต่คิดว่าเดี๋ยวน้องเดนิสคงจะได้มานอนที่นี่นะครับ เพราะว่า จะให้น้องเป็นแฟรี่นั่นเอง อันนี้อะไรเอ่ย ผลไม้เพลิง โอ้ เราปลดล็อก2ที่ละ ถ้าจริงๆแสดงว่าแต้มน้องเดซี่เนี่ยปลดล็อกได้อีกที่หนึ่ง หรือเปล่า ไม่ถึง แผนที่เป็น อ๋อ มันยังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะต้องโตเป็นวัยผู้ใหญ่ก่อน วัยหนุ่มสาว น้องก็นอนเล่น มาว่ายน้ำนิดนึงมาลุก ทำไมน้องไม่ลุกขึ้นไป เพิ่มความชุ่มชื้นสักหน่อย มันบั๊กอะไรหรือเปล่าเนี่ย พอน้องได้ทำการบ้านหรือยังเนี่ย การบ้าน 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 ทำการบ้านนะ เอาวันนี้วันหยุด คือส้มจี๊ดอยากไล่จับตลอดเลย มาเดี๋ยวพาน้องไปดูร้านน้ำยานิดนึง ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือยังนะ น้ำยากลายเป็นแฟรี่เนี่ย ซื้อนะครับ
Zarkle, Nixafado, Lamahi,
น้ำยาสร้างมิตร
Zubaldol, Saba?
น้ำยากลายเป็นมัมมี่ <laughs> คืออยากได้น้ำยากลายเป็นแฟรี่อ่ะ ไม่มีเลยนะ เฟลเลยกลับบ้านไป มาเดี๋ยวเราพาน้องไปดำน้ำที่อื่นอีก เดี๋ยว จะว่ายน้ำไปเหรอลูก <laughs> ใจเย็นๆก่อนนะ <laughs> คือให้น้องว่ายน้ำไปน่าจะ หมด part นี้ก่อนนะ ไปยัง จุดดำน้ำนะครับ ก็จะว่ายน้ำไปอยู่ดี <laughs> โอ้ ตามใจเร่งเวลาเลย เราดูกว่าจะถึง ไม่ใช่ใกล้ๆ นุ่น อยู่นุ่น โอ้ย ขยันจังเลยลูกเอ้ย น่าจะหมดวันก่อน โอ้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 ย ไปเลย ความชุ่มชื้นเต็มที่ นี่ตรงนี้หมอกลงเหรอเนี่ย โอ้แสง คือเย็นแล้วกว่าจะมาถึงอ่ะ ดำลงไปก็มืดพอดีเดินเคอร์ฟิวอีก ดำน้ำอ่ะ อุ้ย ใครโผล่ขึ้นมา ไหนตรงนี้เป็นไงบ้างเนี่ย อ้าว มีขวด ตรงนี้มีหญ้าใต้น้ำด้วยนะครับ มีบ้านเรือจมอีกแล้ว อ๋อ ก้าวไปดูคลิปที่ฝรั่งเขาลงมาแบบประมาณแบบเป็น10ปีแล้วอ่ะ คือถ้าเรานั่งเรือใบอยู่กลางทะเลเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะโดนคราเคนโจมตีเรือได้นะครับ มาโจมตีก็คือมาพังเรือลงไปอ่ะ แบบมาลากเรือลงไปในน้ำแล้วก็เรือแตกนะครับ มีคนลงเหมือนที่ก้าวเคยเจอด้วยแบบคราเคนว่ายอยู่ใต้บ้าน มันก็หลอนๆดีนะครับ อุ้ย ตรงนี้มันมืดอ่ะ ทำยังไงดีจะให้ดูยังไง มันเป็นบ้านเรือจมอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องจะโดนเคอร์ฟิวแล้วแน่เลยอ่ะ โห จมเยอะมาก มีซากรถด้วยนะครับ มันดูน่ากลัวเนาะตรงนี้ ดูไม่ค่อยน่าว่ายน้ำเท่าไหร่เลย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ให้น้องกลับบ้านเลย โอ้ย เมืองก็คือสวยมากเลยอะทุกคน ดูสิ รอบนี้ขึ้นบนบกนะครับ มันอาจจะหน่วงนิดนึงเพราะว่าเร่งเวลานะ นี่รอบนี้ไม่โดนเคอร์ฟิว ดีมาก แต่อะไรเสียในตู้เย็นเนี่ยเอาออกไปสิ โอเค พี่หายไปไหนมาทั้งวันเลยอ่ะ ฉันเหรอ ฉันก็ไปดำน้ำมานะสิ กว่าจะไปถึงนี่ก็เย็นแล้วนะ แล้วทำไมไม่นั่งเรือไปล่ะ ฉันขาดความชุ่มชื้นอ่ะ คือสองคนนี้ความสัมพันธ์ติดลบแล้วนะครับ โดนดุบ่อยเกิน คือก้าวก็อยากเห็นว่า มันจะเป็นยังไงถ้าเราโดนล่มเรือทุกคน ทุกคนอยากเห็นเหมือนกันปะ เราจำเป็นที่จะต้องมีเรือนะครับ เรือใบ ลองดูนะ ไม่เสียหาย เพราะคิดว่าซิมมันคงไม่ตายหรอก เรือใบ เรือใบ นี้นะครับ Object Move มาซื้อไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ลากทำยังไงอะ pick up boat นะครับ คือกลัวว่าถ้าให้คนอื่นไปเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่า แต่ว่าในคลิปที่ฝรั่งเล่นคือก็ไม่ตายนะ มันก็แค่ลากเรือลงไปแล้วซิมเราก็ว่ายน้ำกลับขึ้นมาเฉยๆแต่ก็กลัวก็เลยเอาซิมที่เป็นนางเงือกไปแล้วกัน คาเคนคงจะไม่ทำอะไรเรา แถวไหนดีเนี่ย แต่ว่าคาเคนมันก็อยู่สองที่นี้เลย แต่ว่าเรามาจุดนี้ดีกว่าเนาะ มันดูน่ากลัวกว่า อยากเห็นว่ามันแบบ มันแค่ล่องเรือแล้วมันเจอได้เลยหรือว่ายังไงก้าวไม่แน่ใจนะ
Nashtu.
มันอาจจะไม่เจอก็ได้เนาะ เอ้ยมันไม่ใช่เรืออย่างนี้นี่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันต้องเป็นเรือแบบ เรือพายอ่ะทุกคน หาไม่เจอ อันนี้เรือแบบนี้ แล้วเราก็ pick up boat นะครับ แต่จะขอหยุดเวลานิดนึง ใช้เรือนี้เป็นเรือหลักนะ ไม่แน่ใจว่าเรืออื่นทำได้หรือเปล่านะ แต่ว่าในคลิปคือเห็นเขาใช้เรือนี้กันอะมันต้องกดยังไงอะ ทำไมเรามาไม่ได้แล้วอะล่องเรือที่นี่นะครับ อ่ะ มา
Zao. Shaka Pinalupa.
แต่มันจะช้ากว่าเรือใบเมื่อกี้อีกนะ <laughs> กว่าจะไปถึงอ่ะ สงสารจัง ปองปองแปง <laughs> อ๋อฝนตกด้วย คือเราจะเจอไหมทุกคน น่ากลัว เรามาตอนเนี้ย คือมันอาจจะไม่ได้เจอ 100% หรือเปล่านะ ลองพายวนๆดู มีสิทธิ์ที่จะไม่เจอสูงมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าใต้นี้มันมีจริงๆอ่ะ ตอนเรามาดำน้ำเราก็เจอคาเคนอยู่ในถ้ำอ่ะ อุ๊ย ฉลาม <laughs> ยังไม่เจอคาเคนแต่เจอฉลามก่อน ดำกลับลงไปละ ไม่เจออ่ะทุกคน ทำไงดี หรือว่าเราต้องไม่อยู่ในจุดดำน้ำหรอ เอาเป็นว่ามาพายเรือเล่นมีประภาคารอยู่ด้านหลังด้วย อุ๊ย ตกใจเสียงเรือ โอ้ยทำไมเสียงมันน่ากลัวจังเลย หรือเป็นเพราะว่าซิมเราเป็นนางเงือกหรือเปล่า เขาอาจจะอยากโจมตีแค่เรือมนุษย์หรือเปล่านะ เอาไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน จะเช้าแล้วเนี่ย น้องมีเรียนอีกแน่เลย 5 ชั่วโมงนะครับ นอนไม่ทัน ความชุ่มชื้นก็แย่ละ รถโรงเรียนจะมารับแล้ว น้องรู้สึกไม่สบายเหรอ ว่ายน้ำสักนิดนึงมา ตรงนี้เนี่ยสวยนะ ชอบ หน้าบ้านเนี่ย ใครเปิดเพลงอีกแล้วเนี่ย ชอบเปิดเสียงดังกันจริงๆ ให้น้องมานอนดีกว่า เราพาน้องแบบอยู่ทั้งคืนไม่ได้นอนเลย เสียดายอ่ะ ไม่เจอคราเคนอ่ะ คือไม่เจอคราเคนโจมตีนะครับ อาจจะต้องเดี๋ยวก้าวลองไปหาข้อมูลเพิ่มว่ามันต้องทำยังไงนะ หรือเกมมันอาจจะสุ่มหรือเปล่า เพราะว่าที่ก้าวเจอคราเคนว่ายผ่านบ้านเรือรอบนั้นก็คือเจอครั้งเดียวนะครับ แบบไม่เจออีกเลยอ่ะ มันน่าจะเจอยากอยู่ ก็สำหรับ part นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก้าวด้วยนะครับ แล้ว part หน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมละ บ๊ายบายครับทุกคน